พร้อมแล้วพบกับนักแสดงของเรากันเลยครับ
เชิญค่ะ มาเลยนะคะนักแสดงจากเออละครเรื่องไฟรักเกมร้อนทะเลไฟโนราและขุนกระทิงค่ะ
ครับ โนรา มาครับธันวาครับมา
รักใครชอบใครกรี๊ดได้เลยค่ะกรี๊ดได้เลยค่ะกรี๊ดได้เลยเชิญเลยนะคะ
เอามาสองฝั่งเลยฮะ ครับอ้าวเชิญตรงกลางเลยครับ โอ้โหเสื้อผ้าหน้าผมใครมาจากเรื่องอะไรกันบ้างฮะ
เรียกได้ว่ามากันเต็มเวทีเลย
ยืนพอไหมครับ เพราะว่าเรามากันเยอะจริงๆครับวันนี้
โอ้โหเพียบเพียบเลยนะคะเพียบเพียบเลย
ครับผม อ่ะขึ้นมาข้างหน้านิดนึงครับขึ้นมาข้างหน้านิดนึง
นะคะอ่ะตอนนี้ใครอยากถ่ายรูปนะคะก็ จัด เต็มกันไปเลยทีเดียวให้เต็ม memory เลยนะคะ
เอาเลยนะฮะ
เราก็จะมานะคะเริ่มจากทางฝั่ง
ครับ
ซ้ายมือของคุณผู้ชมก่อนนะคะทางฝั่งนี้ก็จะเป็นพี่เอกรังสีโรจน์นะคะ
ครับ ทางฝั่งซ้าย ครับเอาพี่เอกทักทายแฟนหน่อยครับพี่เอกครับ
พี่เอกค่ะ น้องไม้นะคะและน้องโบ
ครับ
สาวน้อยเลยจากละครเรื่องโนรา
จากละครโนรานะครับ
นะคะ
แล้วก็สามสาวที่แต่งตัวเป็นสีลูกอมข้างหน้านี้นะฮะ
<laughs> เตย แพร
ครับ
แล้วก็น้องไอซ์นั่นเองนะคะนี่ก็เป็นตัวสร้างสีเอ้าไอซ์อยู่นี่เหรอ
ครับผม ครับผม
สองคนสองคน
อ๋อ
นะคะก็เป็นเป็นสีสันของเรื่องเนาะเป็นสีสันของเรื่องจากละครเรื่องโนราเช่นเดียวกันนะคะ
ครับจากละคร โนราเหมือนกัน ครับ
รวมไปถึงนะคะน้องมะนาวน้องตรีน้องตูนพี่ซีธันวาน้องบิ๊กนะคะแล้วก็นักแสดงจากละครเรื่องขุนกระทิงด้วย
ครับ
เยอะแยะมากเลยนี่คุณแจซอนก็อยู่ข้างหน้าแล้วนะคะได้ข่าวว่าเรื่องทะเลไฟนี่คุณแจซอนพลิกบทบาทมาเป็นร้ายครั้งแรกเป็นสาวเซ็กซี่ร้ายลึกเหลือเกิน
ครับ จริงมาก
นะจะมาแย่งอาชีพดิฉันไหมพูด
เดี๋ยวเราต้องไปถามแล้วว่าเขาร้ายยังไงนะฮะเออเดี๋ยวเราไปถามกันอยากรู้
เออนะคะ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวขอเวลาให้จัดแจงพื้นที่ให้กับนักแสดงได้ถ่ายรูปก่อนละกันเนาะให้แฟนๆคลับได้ถ่ายรูปร่วมกันด้วยนะคะ
ได้ครับ ให้เวลาได้ capture กันก่อนนะฮะ เดี๋ยวมีการจัดระเบียบนิดนึงนะฮะจะได้ภาพที่สวยงามออกมา
Capture มาเลยนะคะวันนี้ค่ะ เดี๋ยวรอให้เก็บภาพกันสักเล็กน้อยนะคะวันนี้กับกิจกรรมของเรานะคะ
ครับผม
Meet and Greet แฟนละครเจ็ดสีค่ะวันนี้เราขนละครมาเลยนะคะสามเรื่องสามรสจริงๆต้องบอกว่ามากกว่าสามเรื่องด้วยนะเพราะว่าไฟรักเกมร้อนแล้วก็ทะเลไฟเดี๋ยวก็ถือเป็นสองเรื่องแล้วใช่นะคะ
ครับ ครับ ได้แล้วครับ เป็นซีรีส์ต่อกันเราก็เลยมาทั้งไฟรักเกมร้อนแล้วก็ทะเลไฟเลยนะฮะ
ใช่แล้วรวมไปถึงละครเรื่องโนรานะคะแล้วก็ละครเรื่องขุนกระทิงด้วยนะคะตอนนี้
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวขอกล้องกลางแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวขอขอความร่วมมือแฟนคลับนิดนึงนะคะเดี๋ยวขอเก็บกล้องกล้องของทางช่องเจ็ดนิดนึงนะคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะปล่อยเวลาให้ชูมือถือกันอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียว
รับรองวันนี้ท่านถ่ายจน memory เต็มนะครับ
เอาได้เลยค่ะ นี่
อ่า
เจอตัวจริงแบบนี้แล้วสวยหล่อกันทุกคนไหมคะ โอ้กำลังตะลึงอยู่
เปล่าครับกดมือถืออยู่
ไม่มีไม่มีสมาธิตอบ
ถ่ายรูปอยู่ใช่ครับผม
อ่า เรียบร้อยนะคะแฟนคลับได้ค่ะแฟนคลับเชิญเวลาให้แฟนคลับถ่ายนิดนึงนะคะแฟนคลับนิดนิดนึงค่ะวันนี้เนี่ยเมื่อกี้ไปแอบเข้าห้องน้ำตอนเปลี่ยนชุดมามีคนบอกว่าอุ้ยวันนี้เนี่ยมารอเจอพี่คนนู้นพี่คนนี้เยอะแยะมากมาย
อ่า ครับผม เนี่ยวันนี้เดี๋ยวจะได้เจออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่บอกว่าเนี่ยมารอตั้งนานแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะมาอ่ะวันนี้
ครับ ก็มาแล้ว
มาเห็นตัวจริงกันแล้ว
อ่า
นี่ไม่ได้อยู่ให้ถ่ายรูปแค่นี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวนักแสดงของเราเนี่ยนะคะเขาก็จะ
ครับ ครับ จะมีโชว์มาฝาก
มีโชว์พิเศษมาด้วยนะคะพิเศษให้กับแฟนๆละครช่องเจ็ดสีโดยเฉพาะเลย
นะฮะ อ่า ครับ อ่า เดี๋ยวนักแสดงจาก
อ่าเดี๋ยวให้ให้นักแสดงจากไฟรักเกมร้อนแล้วก็ทะเลไฟอยู่ก่อนนะคะ
อยู่ก่อนนะฮะอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ
เราจะมาพูดคุยกันสักเล็กน้อยนะคะ
โอเค อ่า
ได้ข่าวว่าเรื่องนี้เนี่ยเปิดตัวมาก็เรตติ้งถล่มทลายเลยทีเดียว
ครับ อ่า ครับผม
นะคะเป็นยังไงกันบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกับนักแสดงสักนิดนึงดีกว่าอ่ะเริ่มจากทางฝั่งนู้นดีกว่าไหมคะ
ได้ครับ ทางหนูเขาบอกว่าเปิดเรื่องนี้นี่มากระแสแรงมากนะครับไฟรักเกมร้อนกระแสตอบรับเป็นไงบ้างธันวาครับ
อ่ะไม่ไม่มีค่ะไม่อ่า
ไม่มี
ครับก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เปิดมาวันแรกก็แบบ feedback ดีมากอะไรเงี้ยก็ก็เหมือนทุกคนบอกว่าเป็นละครที่แบบ
ครับ
ดำเนินเรื่องเร็วมากสนุกมากแล้วก็
ครับ
หายใจไม่ทันอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็
ฮะ <laughs> หายใจไม่ทันเลย
แซ่บมากอะไรเงี้ยครับก็คือมันคือคือในเรื่องนี้ค่อนข้างมีแบบ
แซ่บมากนะฮะ
love scene เยอะอะไรเงี้ยฮะ
โอ
ครับ
ครับ
ต้องเข้า
้
love scene ใครบ้างธันวาต้องเข้า love scene ใครบ้าง
เออแซมมี่ครับ
แซมมี่บอยกุล
ครับแล้วก็เข้ากับบิ๊กครับ
ฮะเดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
love scene กับบิ๊กยังไงครับ
อันนี้เป็น
ไม่ ซ้อมก่อนเนี่ยฮะ
เป็นแบบสาววายสายสาววายให้จิ้นกันไป
เป็นมุกเป็นมุกเป็นมุก
อ๋อเป็นมุก
เดี๋ยวถ้าเกิด love scene จริงๆออกทีวีไม่ได้
อ๋อ
อ๋อแต่ปกติหลังกล้องนี่
คือแซมเขาเป็นผู้หญิงไงแล้ว
love scene กันแล้ว
ครับผม
แบบผมก็ไม่ถนัดก็ก็คือแบบบอกว่าเออบิ๊กอยู่หน้าเซตก็เรียกบิ๊กมาแบบเฮ้ยขอซ้อมก่อน
อ๋อ คือก่อนที่จะเข้าฉากจริงกับแซมซ้อมกับบิ๊กก่อน
ซ้อมกับบิ๊กก่อนทุกวันนี้บิ๊กก็เริ่มผิดใจแล้วนะคะในการซ้อม
อ่า ครับผม
ตอนนี้ก็เริ่มแบบ
ทุกครั้ง มานั่งรอหน้ามอนิเตอร์ตลอด
เมื่อไหร่จะถึงเวลา
ไม่ค่อยแน่ใจกับตัวเองแล้วครับ
บิ๊กบอกเมื่อไหร่จะถึงเวลาซ้อมสักทีเนี่ย
เอออ่ะมาถามบิ๊กบ้างดีกว่านะคะเรื่องนี้เนี่ยได้ข่าวว่าต้องเออเป็นตัวร้ายแต่ว่าร้ายไม่เหมือนเรื่องอื่นๆเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม
ก็จริงๆเอ่อ บอกว่าจะบอกว่าผมผมไม่ได้เล่นผมไม่ได้เล่นเป็นตัวร้ายดีกว่า
ไม่ได้เล่นเป็นตัวร้ายทำไมอะคะ
ใช่
ทำไมครับ
แต่แค่ตัวละครมันนิสัยไม่ดี
เล่นเป็นตัวเอง
อ่ายังไงนิสัยไม่ดี
ก็คือไอ้ตัวละครเนี่ยมันคือในคนที่เอ่อคนที่มีความคิดไม่ดีเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่คนจะมองว่าเป็นคนเป็นคนร้ายเป็นคนอะไรอะไรเงี้ยใช่
อ่า แต่เขาก็มีเหตุผลของเขาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่จริงๆมันก็คือตัวละครนี้มันก็เป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งอีกบทบาทหนึ่งที่ ที่ไม่เหมือนเรื่องอื่น
ค่ะ
โดยเฉพาะต้องเป็นคุณหมอด้วย
เออเรื่องนี้รับบทเป็นหมอยากไหมคะบิ๊ก
นะ เป็นหมออะครับ ยากไหม มันก็ตอนแรกมันก็ยากนะครับ
ค่ะ
แต่พอได้ได้ศึกษาได้ได้ลองอ่าลองดูบุคลิกของหมออะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ค่อยๆศึกษาว่าเขาคิดยังไงพูดยังไงก็ก็พยายามซึมซับนะก็ก็ก็ไม่รู้ว่าที่แสดงออกมาแล้วมันมันจะคล้ายคลึงกับหมอไหมเท่าไหร่ต้องรอ
อืม ค่ะ
อ๋อ
ดู
รวมไปถึงน้องธันวาด้วยใช่ไหมคะ
หมอนนท์เนี่ยหมอนนท์ใช่ไหมหมอนนท์ใช่ไหมหมอนนท์
หมอนนท์ใครใครรักหมอนนท์บ้างขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ
อ่า อ่า
เออ
หมอหมอนนท์อยู่โรงพยาบาลไหนครับโรงพยาบาลไหนครับหมอนนท์
ประชาราษฎร์ครับ ในเรื่องนะครับ
อ๋อในเรื่องนะครับโรงพยาบาลประชาราษฎร์
ในเรื่องในเรื่อง เป็นยังไงบ้างได้ข่าวว่าต้องไปอบรมแบบ
เออ
ครับ
คอร์สพิเศษในการแบบเป็นหมอศัลยแพทย์เลย
คือจริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่วันแรกเลยที่ได้รับบทนี้ก็รู้สึกเครียดมากครับแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็เหมือนเหมือนกับแบบ คือแรกๆที่ไปถ่ายทำก็เกรงมากๆด้วยครับเพราะว่า บทเป็นหมอเนี่ยมันมันไกลตัวผมมากเลยครับแล้วก็เหมือนแบบ
ค่ะ
คือจริงๆผมผมโชคดีที่มีทีมงานที่แบบเคยร่วมงานกันมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบผู้กำกับที่เคยแบบกำกับกันมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็
อ่า ค่ะ
ผมก็ไม่รู้จะทำไงก็คือแบบเหมือนเหมือนตัวละครตัวนี้มันไกลตัวผมมากอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ไปใช้ชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาลนะ
อ๋อก็คือไปคลุกคลีกับเขาเลย
ครับก็ ใช่ครับก็ไปนั่งใช้ชีวิตอยู่ในโรงพยาบาลประมาณวันสองวันเลยฮะ
ครับ ก็คืออยู่ในโรง
ครับ
อ๋อ
พยาบาลนั้นเลยดูว่าเขาทำอะไรกัน
ครับ ใช่ครับ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ก็เหมือนแบบเดินไปเดินมาแล้วก็ไปนั่งแบบ ดูวิถีชีวิตเขาใช้ชีวิตอะไรเงี้ยแล้วก็มีการแบบเข้าห้องผ่าตัด
ครับ
อ๋อ
อะไรเงี้ย ครับแล้วก็ เรียนรู้วิธีการผ่าตัดเพราะว่าผมผมรับบทเป็น คุณหมอ ศัลยกรรมหัวใจอะไรเงี้ย
ศัลยแพทย์หัวใจ โอ
ครับผมแล้วก็เหมือนเห้มือนแบบมันจะยากนิดนึงฮะ
เอ่อมีใครมีปัญหาหัวใจไหมครับเดี๋ยวให้คุณหมอเราศัลยกรรมหัวใจให้อ๋อมีมีกันเลยมีปัญหากันเลยทีเดียวนะครับ
ทางนี้ค่ะ
อะไรครับ
เขา
ครับครับยืดยืดอยู่แล้วนะครับนะนะฮะ
ใครเหรอ ก็ได้ก็ได้ อ่ะมาพูดถึงพระเอกไปแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ร้ายฝ่ายชายไปแล้วได้ค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ยเออโอ้โห
ต้องพูดถึงสาวคนนี้บ้างดีกว่านะฮะที่เขาบอกว่าทำให้หมอนนท์เนี่ยถึงกับมีปัญหาเลยนะฮะสาวคนนี้ใครครับคุณวาสิตาหรือเปล่าฮะนี่คุณวาสิตานะฮะ
สวยขนาดนี้
ก็เป็นจริงๆวาสิตาเป็นเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่มาสร้างสีสันให้กับเรื่องนี้นะ
ครับ
ค่ะ
คะก็ ทุกตัวละครจริงๆอยากบอกว่าทุกตัวละครในเรื่องนี้เขามีเหตุผลในตัวเอง
ค่ะ
ทุกคนแสดงออกมาด้วยเหตุผลต่างๆที่โดนกระทำกับตัวเองอะไรเงี้ยค่ะก็จริงๆวาสิตาก็ไม่ได้เป็นผู้หญิงที่ร้ายกาจหรืออะไรขนาดนั้นแต่ว่า
อ่า
โดนกระทำแล้วก็บวกกับ เป็นลูกสาวเจ้าของโรงพยาบาลแล้วก็
ครับ
เราก็ต้องไม่ยอมใช่ไหมมีศักดิ์ศรีค้ำคออยู่
ไม่อ่าเราก็ไม่ ไม่เคยจะไม่ได้อะไรที่เราต้องการค้ำคอเลยใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อ
นะคะแต่เรื่องนี้นี่ได้ข่าวว่าไอนี่ก็พลิกบทบาทมาเป็นสาวที่แบบว่าเปรี้ยวแซ่บแล้วก็
ใช่
เออเป็นยังไงบ้างในรถ
หืมปากแดงตลอดเรื่อง
ใช
ปาก่แดงกินซกเล็กตลอดมา
คือ จะบอกว่าฮะ
ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
พี่ซันคะไม่หรอกจริงๆคือเรื่องนี้จะบอกว่าเป็นเรื่องแรกเลยที่ไอแต่งตัวแล้วก็หน้าผมคือเต็มทุกซีน
ค่ะ
ครับ
จริงๆอะไรเงี้ยไม่ว่าเสื้อผ้าผมปากปากจะต้องไม่ชมพูส้มก็แดง
อืม อ่า
จะอยู่อย่างนี้ตลอดคือออกมาปุ๊บก็รู้เลยว่าใครอะไรเงี้ยคือเห็นมาเลยร้อยเมตรอะไรเงี้ยค่ะ
คือเรียกได้ว่าตอนนี้เรายืนอยู่เซ็นทรัลเวสเกตนะคะ
ใช่
สีปากไอนี่ยาวไปไกลถึงราชพฤกษ์เรียบร้อยแล้ว
ใช่ เรียบร้อยแล้วค่ะคือ
ครับ
เห็นกันแต่ไกลเลยทีเดียว
จริงๆคือ เปรี้ยวตรงที่ว่าเราเป็นเป็น เจ้าของโรงพยาบาลใช่ไหมเราก็จะได้หมอทุกคนในโรงพยาบาล
อ่า เก๋มากโรงพยาบาลอะไรลูก
เปรี้ยวปะล่ะ เปรี้ยวปะล่ะเรียวแบบเออเนี่ยค่ะโรงพยาบาลประชาราษฎร์
ครับ
เก๋มากอยากเป็นลูกเจ้าของโรงพยาบาล
โรงพยาบาลเดี๋ยว โรงพยาบาลนี้คุณหมอคัดหน้าตาด้วยนะครับ
เออ
ใช่ค่ะดูสิคะคุณหมอเห็นไหมเราได้เราได้หมดเลยเห็นไหม
มีแต่หล่อๆทั้งนั้นเลยอ่ะ จบจากเรื่องทะเลเอ่อจบจากเรื่องไฟรักเกมร้อนไปแล้วนะคะมีอีกหนึ่งสาวที่เป็นซีรีส์ต่อ
ครับ ครับ อย่างที่บอกว่ามัน ใช่ก็คือเรื่องทะเลไฟนั่นเองก็มีน้องกุญแจซอนนะครับ
นะคะ ใช่
จากเรื่อง
ได้ข่าวว่าเรื่องนี้นี่พลิกบทบาทมาเป็นร้ายทำไมคะแต่ก่อนร้ายอยู่แล้ว
อ่า
ใช่ค่ะ เรื่องที่คุยกับพี่หมิวข้างหลังเวทีเมื่อกี้มือเหนือเมฆค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
คือเรื่องนี้ก็เป็นร้ายอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่ค่ะ
ให้ซอนเล่าถึงความเข้มข้นของละครเรื่องทะเลไฟดีกว่าว่าต่อจากไฟรักเกมร้อนแล้วมาดูทะเลไฟจะต้องติดตามอะไร
อ่าครับผม
ค่ะที่จริงแล้วนะคะซีรีส์ทะเลไฟนะคะก็เป็นซีรีส์ที่มีความเข้มข้นในเรื่องตั้งแต่ภาคแรกก็คือไฟรักเกมร้อนมาแล้วนะคะซีรีส์นี้ก็เป็นเหมือนกับว่าเรื่องราวเกิดบนเกาะไข่มุกค่ะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วหนูเป็นแบบเหมือนเด็กนักเรียนนอกจบมากลับมาเป็นหลานของเจ้าของ เกาะไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยก็มาช่วยสืบสอบเราเป็นนักจิตวิทยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนช่วยวิเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าใครเป็นคนระเบิดเรือ
เจ้าของเกาะ อ๋
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับผม
อ
แล้วก็จะมีความเข้มข้นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
แล้วเรื่องนี้ร้ายไหมคะ
ไม่ร้ายค่ะเรื่อง
เรื่องนี้ไม่ร้าย
ใช่ค่ะเรื่องนี้เรื่องนี้นี่จะแบบว่าขอบอกว่า production นะคะทั้งตั้งแต่เรื่องไฟรักเกมร้อนแล้วก็ทะเลไฟนะคะเรื่องนี้ได้ไปเที่ยวแบบเหมือนแบบว่าเที่ยวทั่วไทยเลยค่ะ
ค่ะ เอ้ยได้ข่าวว่าต้องไปเที่ยวต่างประเทศกันด้วยใช่ไหมคะสำหรับไฟรักเกมร้อนไปเที่ยวที่สเปนใช่ไหมคะ
ไปสเปน
ใช่ครับ
ธันวา
ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ทุ่มทุนการการสร้างมากก็คือแบบไปถ่ายทำถึงสเปนอะไรเงี้ยก็ไปหลายเมืองครับก็ไป
ครับ
มาดริดไป
ครับ
เซโกเวียโตเลโดอะไรเงี้ยก็เป็นเมืองที่แบบสวยๆทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ย
ครับ
เออก็ได้เก็บภาพมา
จะได้ภาพสวยๆมาในละครนะครับ
ใช่ครับ
นะคะ
เพื่อให้แฟนๆละครช่องเจ็ดชมเฉพาะเลยครับ
อ่า
ค่ะแล้วซอนนะคะทะเลไฟเข้มข้น
อ่า
ทะเลไฟทะเลไฟใน
ตรงไหนอีก
part ของซอนจะได้ไปทะเลแบบไปทั่วเลยค่ะหัวหินล่าสุดไปภูเก็ตมาค่ะก็ก็ได้แบบวิวสวยๆเยอะแยะขอบอกเลยว่าทะเลบ้านเราเนี่ยค่ะสวยไม่แพ้ต่างชาติเลยสวยไม่แพ้ที่
อ๋อ ก็ต้องรอติดตาม
อ่า
อื่นเลย
ภาพสวยเนื้อเรื่องเข้มข้น
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็ตัวแสดงแต่ละคนเนี่ยโอ้โหแซ่บทั้งนั้นเลยให้น้องธันวาเป็นตัวแทนดีกว่าฝาก
เออให้ธันวาฝากละครหน่อยดีกว่าครับ
ครับผมก็อยากจะฝากด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับไฟรักเกมร้อนนะครับก็ต้องบอกว่าห้ามพลาดสักตอนเดียวครับเพราะว่าจะสนุกแล้วก็เข้มข้นเรื่อยขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะฮะก็วันจันทร์อังคารนะครับสองทุ่มยี่สิบนะครับแล้วก็ถ้าจบไฟรักเกมร้อนแล้วต่อด้วยทะเลไฟด้วยครับ
ครับ
นะคะอ้าวก่อนที่จะจากกันไปนะคะเรามีเกมมาให้เล่นด้วยนะคะเราให้นักแสดงเป็นคนถามดีกว่าไหมเพื่อที่จะได้แบบว่าเออ
อ่า ครับ อ่าครับ ได้ครับ